ก็มางัวสวยๆนะครับ เมื่อนี้ราคานะครับนี่ครับซื้อเขามาตัวละ30,000นะครับพี่น้อง แพงบ่ครับพี่น้องราคางัว สวยๆนะครับพาชมงัวนะครับ บรรยากาศ นี่แหละครับ เลี้ยงงัวเป็นอาชีพเสริมนะครับ เลี้ยงวัว ตาจะอยู่นี่นะครับ นอนอยู่นี่เลยครับ นอนอยู่นี่เลย พักอยู่นี่ครับ อันนี้พอได้เซาทีนะครับ มันขอบอ่างนะครับ แถวขอบอ่างครับ งัวซื้อเขามาเลี้ยงนะครับนี่ครับ ราคา30,000ซื้อมาได้เดือนหนึ่งเลยนะครับพี่น้อง ซื้อมาได้1 เดือนครับ เดี๋ยวพาไปชมอีก2ตัวครับ ตัวละ30,000ด้วยกันครับพี่น้อง โอ้อย่างามเลยครับพี่น้องนี่ครับอีกตัวหนึ่งนะครับ นำเข้ามาตัวละ30,000นะครับพี่น้อง ตัว30,000ครับ เป็นบาบันลูกผสมนะครับนี่เป็นลูกผสมครับ นี่นะครับเลี้ยงอยู่แถว อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ นี่นะครับ ตัวละ30,000สวยๆนะครับ ตัวผู้นะครับ ตาเรานำเข้ามาครับ นี่ก็คือ ซื้อเข้ามาเลี้ยงนะครับ เลี้ยงตัวละ30,000นะครับตอนนี้ราคาตัวละ30,000 บาทนะครับ สีสวยนะครับตัวนี้ก็ ตัวละ30,000 บาทนะครับ เดี๋ยวพาชมอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้นะครับ30,000นะครับ 30,000 บาทนะครับ นอนครับนอนอย่างเดียวครับตัวนี้30,000นะครับจุดนี้ นี่ก็30,000 บาทงามครับพี่น้อง สามตัวนะครับนำเข้ามาตัวละ30,000 บาทครับสามตัวนี้ก็ ครับ นี่ครับ บามันลูกผสมนะครับ บามันลูกผสมงามๆนะครับ นำเข้ามาเลี้ยงครับตัวละ30,000 บาทนะครับ ครับผมโอเคครับ งัวสุดนี้สำงามครับผมเดี๋ยวพาไทยให้พี่น้องได้ชมกันนะครับราคางัวแถวภาคตะวันออกนะครับนี่ราคางัวตัวละ30,000นะครับโอเคครับขอบคุณครับ